โลโล ดูกล้องนะครับผมดูกล้องนะครับผม
กีฬาหน้ามืดแล้วกูอยากเล่นยังไงกูจะเล่นแล้ว สีเหลืองจี้ไปแล้ว
หันหน้ามาหน่อย
ใจกะครับใจกะ โอ้อู้กันแต่ว่าไปสี่เป็นห้ารอบอะเดี๋ยวนี้เหลือไปสามรอบ
เล่นอยู่มาเรียน
เดี๋ยวน้อยละกู ไปสิกะ ยังกินได้ไหม ต้มป๋า แม่หวังเนี่ยต้มป๋ากิน
เนี่ยจ้า นี่เป็นนี่อ่ะ
เก่งลองเขายกอย่างเขาหรอ
เออ นี่ก่อนทำครับก่อนทำก่อนจัด นี่ก่อนจัดนะครับ นี่ก่อนจัด
เต้นโดมไปนี่ แบบเปิดวิธีเข้าให้ตั้งลำโพง
โดนกันได้นะ
ขนไฟ ตอนนี้ ประกอบโก สนามบอลเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
นี่อะไรกัน
สนามบอลกำลังเป็นรูปเป็นร่างเด้อ หมู่เฮา
Under neon stars align, our hearts collide in rhythm and time. So as the night fades, we'll hold on tight in the glow
เดี๋ยวซื้อคืนไปกัน
till morning light. Under neon skies, where dreams ignite. I'll be yours till the end of night.
มันก็เก่ง เสียบให้
บ่ช่องเสียบจ้ะเอาไม้ยาวเสียบกัน
ไม่ยาวเนี่ย
ฮะนะ เอาอันยาวๆสุดเลย
อันยาวสุดดำ
เสียบตรงมาที่แก๊ป
เสียบนี่
มา
เก็บมาเก็บ
เอาแค่ไหน กันหน่อยกันหน่อยดีกว่า
เล่ไปเล่พี่เล่พี่ไปกูเฮ้ย เอาบอลลูกนะ
กระดอน
อยากไว้แอซิดร้อยแอซิด
นี่ก็ให้เกือบ
เดี๋ยวอีก
โอ้ย
พอ
เจ็บติ๋มเลย
โอ้ยได้คลิปแล้ว ไปตังไทย ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยพร้อมครับ เก็บ หาตั้งตาเฮ้ยโอ้ จะตกละ
บ้าบ้า
เร็วนะ
เอาไปไหนก็ตอนนี้
ทำไมโอ้
ตัดไม่ไปก่อน ก้อยไปเก่งก้อย
Slow, the world says hello, and I just let it show.
ข้างกลางนี่นะ นี่ก็มาเอานี่
เออหลัวข้างนี้เนาะ
ข้างกลางคนนั่นน่ะที่น่ะ
เออเขาหลวงเขาขอได้ก็ เจ๋งครับ
เอาบนไหมก็มาดิ
เออ บ่ผมจะเอาไปแปลงไอ้ฟืนไฟบนนะกะ
ตอนนี้เรา
ไอ้นี่กะ นี่นะ เอาใส่
มันเที่ยวไหนเนี่ย
โอ้น้ำเยอะ ทำไร อะไรนะ อ๋อโอเคโอเคตัดไม้อยู่ ครับ นี่ต่อ
Leaves falling slow, don't rush, don't go. Time takes its time, let the moments go. Leaves falling slow, the world says
อันนี้ตัดแปลงยังครับผม
เทียบหมูไง
ที่เสียบหมูล่ะ
เทียบหมูหัน
<coughs> หมูหัน สองคนนี้ตัดแปลงยังครับ แปลงยังครับ
แปลงไฟกันนี่
แปลงไฟล่ะ อ๋อเงาแก
Quiet night, the seasons turn, but here I stand,
คิดไฟอ่ะ
lost in the
เนี่ยนี่อ่ะ
หลัว
เนี่ยรวมงามเนี่ย
ใช่ก่อนไป
เอาไม่นั่นนี่ไม่ข้างแน่ที่เขาปองหันเรียบร้อยแน่ ใช่ใช่
ติดลมติดลม นี่มันแห้งกว่า
เออนี่ อันนี้ใหญ่หน่อย นี่ขึ้นเลยขึ้นเลย
มันแห้งกว่า
ฮือหมดแล้ว อุ้ยสวยนี่สวย
อีโซกี แต่นี่มันเป็นหากแต่มัน
ตรงไปจ้าตรงไป
เนาะตอนนี้มันเป็นหาก
ตรงไปตรงไป
เอาเป็นหากต่อนะ
เอาไปเพื่อก็ได้
ใจเนี่ย มาไปเลยเก็บมาไปเลย
จะไปเนี่ยจะไปเนี่ย คือจะไปเนี่ยของบดีเข้าใจอะ
เก็บไปเลยไหม
เร็วเร็วเร็ว
นักนัก
บดีบดีบดีนะ
เปิดบัญชีค้าง หัว
ได้ไปได้เออนี่ได้ก็
นี่
นี่ก็นี่ได้อยู่ นี่
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาอยู่ นี่ไปเลยนี่เขาไปจีนี่ จ่าเก่ง เออของศูนย์จีไม่นี่
เออไปอันนี้
นี่แหละ
เดี๋ยวเอาวนกลับก่อนจริงวนกลับห้างมาเนี่ย
ไปด้วยไปบุดกันเลย เดี๋ยวกลับมาลงมาเอา
The clock's hand shakes like it's nervous.
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
โอ้ แปลงตัว
12 strikes echo through the surface.
ห้วยหงเนี่ย ไปเหรอ
A million voices rise.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ดูกล้องนะครับผมดูกล้องนะครับผม
One sound. The future's waiting. We're unbound. New year, new life. It's our time to shine. Step by step, leave the past behind.
เออ ฟังมาซื้อน้ำโค้กน้ำแดงอยู่
Raise your hands, hear the rhythm ignite.
นี่ครับอ่างห้วยหงครับอ่างห้วยหงจะถึงแล้วครับ
New year, new life.
หนามก็เพิ่ง หนาม
We're taking flight.
อ่างห้วยหงครับผม
The streets are alive with the sound of feet. Hearts beat loud in a brand new beat. Fireworks kiss the midnight sky. Dreams reborn, no need to ask why. Oh, the night's so wide. Oh, the stars can't hide.
เปล่าเดี๋ยวโดนด่าว่ะ
New year, new light, it's our time to shine. Step by step, leave the past behind. Raise your hands, hear the rhythm ignite. New year, new life, new year, new life. Step by step, leave the past behind. Raise your hands, hear the rhythm ignite. Every second's a spark, every moment's a flame. No looking back, we've changed the game.
เดี๋ยว
Our voices a choir, our hope burning higher.
ครับ
We're the fuel, we're the fire.
ผม คนละไม้คนละมือครับ
New year, new life, it's our time to shine. Step by step, step by step. Raise your hands, hear the rhythm ignite. New year, new life, it's our time to shine. Step by step, by step.
ที่บัดดีไปเอาเต้นน่ะเขาไปกินข้าวตอนบอกอัน ไปเอาเต้น
ไป
อ่ะ
สามสี่
3 คน
หาหมดเลย
โอเคนัก
เดี๋ยว นี่ลูกไป
นักกว่าเดี๋ยวก่อน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมามามา
ครับนี่คนเนี่ย นักหนาตัวนี้นะ
ก้างไฟก้างไฟ เออข้างนี้แหละ
ไปก่อนลงเลยลงเลย
เอ้ย
ย่างลงมา
ตลอดกาล
เครื่องไปได้อยู่เออไปเอาแก้วไปแล้วแล้วก็สาว
เขาไม่สนใครหรอก
นี่มาเป็นหนวดมาอีก
เขาไม่สน
เป็นหนวดมาอีก
ใครที่ไหน
ที่ไหนก็
สิ่งที่เขาทำไป
อ๋อเจ้า
นี่อ๋อเจ้า
เด้อวะ
ตัวเปิ้ง
เจ้าเจ้าเจ้า
พออยู่ที่นี่พอไอ้เหี้ย การบ้านเลย เนี่ย มัดนี่ห้อยลงมานี่
ก็ไม่หรอ
ไปนะ ก้างปะนะ ก้างอยู่ปะนะ
ตอกไหม
อ่ะดอมอ้อมเลย
พอ
ถึงนี้แหละ เอาก็กว้างกว้าง
เอาก่อนจะเจี๊ยเอามือแตะลิ้นแล้วก็เชียบก่อนแล้ว มีไฟก่อน
ที่สูบ มันยิงปลาลูกโป่งเลย
โอ้เปล่าหรอก
จะมืดแล้วครับตอนนี้
3 ช่อง
<laughs>
กล้ามน้องขึ้นเลย 3, 2, 1 Happy New Year. The sky's alive with painted glow, dreams bursting where the rockets go. Confetti falls, it dusts the street, a New Year's heartbeat, loud and sweet.
เอารถทำละ
Raise your eyes, there's more to see. Tomorrow's light, a mystery. New year, new sky, we'll climb higher. You and Turn the page, let's write it clear, a brighter path. This brand new year. The air is cold, the spark is warm. We'll brave the calm, we'll brave the storm. The clock resets, the past is done. Another chance beneath the sun. The stars align, they whisper, go. A world reborn in fire's glow.
เจ้ากรรมนายเวร ที่ตามกันมาก็มีมือราชทา ป่อวอนแม่ดา ที่ไปหาป่อสมแม่บุญภาวนา เจ้ากรรมและนายเวรที่ตามกันมาก็มีมือราชทาแม่วันกันทรัตาก็ได้ตามไปหาเจ้ากรรมนายเวรนายราเมก เถินขุนโคตร ได้ที่ตะวงกศลไปหาแม่
ใครยังนักฟุตบอลเนี่ย
The clock
ไปเอาเลยไปเอาเลย
shakes like it's nervous.
ผมว่าถามหาอยู่กี้น่าจะใกล้ละ
12 strikes echo through the surface. A million voices rise. One sound. The future's waiting. We unbound. New year, new light. It's our time to shine. Step by step, leave the past behind. Raise your hands, feel the rhythm ignite. New year, new life. We're taking flight. The streets are alive with the sound of feet. Hearts beat loud in a brand new beat. Fireworks kiss the midnight sky. Dreams reborn, no need to ask why. Oh, the night's so wide. Oh, no.
ตีเสมอไปแล้ว
ผู้ทำประตูโดยน้องปายสุโขทัยนะครับผม จ่ามอสจ่ามอสจ่ามอสยังไงยึกยักยึกยักจะจ่ายไม่จ่ายจ่ามอสจ่ายติดโอ้โหน้องบิ๊กตำรวจ จ่าลิฟจ่าลิฟเอาไว้จ่าลิฟยิง ยังไม่ออกนะครับเล่นได้โอ้โห สุดยอดได้ จ่ามอสจ่ามอสยิงอีกแล้ว ออกครับออกออกออก จ่ายให้น้องบิ๊กน้องบิ๊กโดนตัดบอลได้โดย ใครวะเนี่ย น้องติวน้องโอ้โหจากแก๊ปยิงเข้าประตูไปแล้วตัดบอลจากกลางสนามสีส้มนำ1 ประตู สีเหลืองตั้งเตะจากกลางสนามนะครับน้องติวขอใช้บ้างลูกส้นตีนครับตอกส้นไป มาถึงสีเหลืองเล่นมาแล้ว โดนสีเหลืองออกนะครับสีส้มตั้งเตะ
5 หลายิงไม่ได้ยิง 6 หลาครับก็ยังไม่ได้เหมือนกันสีเหลืองโอ้โหช่างอาร์มยิงไม่เข้า ทำไมตะข่ายประตูมันไหวๆโยกไปโยกมา
เก่งจะทำประตู
12 surface. A million voices rise, one sound. The future's waiting, we run by.
หันหน้ามาหน่อย
New year, new light, it's our time to shine. Step by step, leave the past behind. Raise your hands, hear the rhythm ignite. New year, new life, we're taking flight. The streets are alive with the sound of feet. Hearts beat loud in a brand new beat. Fireworks kiss the midnight sky. Dreams reborn, no need to ask why. Oh, the night's so wild. Oh, no, the stars can't hide. New year, new light, it's our time to shine. Step by step, leave the past behind.
อ้าวโอ้ไกลเลยครับ ครูบอกว่าเปิดตาตีนะ ครูบ้าแค่กึ่งเดียวนะฮะ เออไม่ฮะ
กึ่งเดียว
เยี่ยมเลยขวามาดิหาบอกขวาตรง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 เองตรงเนี่ยเอาเนี่ยตรงตรง จ๋านี่เลย
ไอ้ตอนนี้วิ่ง
ขวาเลยขวาอีกขวาอีกอีก อีกอีกขวาอีกขวาอีกมาเลยมาขวาอีก นักกีฬาอย่าออกจากสนามนะนักกีฬา เดี๋ยวอาจารย์ลง มีแก๊ปออกรีบออกจากสนามครับปั๊บเขย่าปากกระเป๋า
ยังไม่ได้เต้นครับยังไม่ได้เต้นนะครับ
ร้องว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ You love me and I love you บอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Number two out number two will you marry me อ่ะ
พอแล้ว
วันนี้วันนี้ปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องไรจงอภัยให้ หมดสิ้นแล้วกันที่ปีเก่า เรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดพัน ตั้งต้นชีวิตกันใหม่ ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน รื่นเริงทะเลิงสุขใหม่ชาติรื่นเริงทะเลิงสุขใหม่รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบันเจิดเชิญกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ้ยเอ้ยน้อยทิ้งนางน้อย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 ทิ้งนางน้อย วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน หมดสิ้นแล้วกันที่ปีเก่า เรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดพัน ตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน รื่นเริงทะเลิงสุขใหม่ชาติรื่นเริงทะเลิงสุขใหม่รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบันเจิดเชิญกัน